สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ จะมารีวิวหน้าร้านนะครับ ทางเรามีหน้าร้านนะครับ ถ้าลูกค้าสะดวกมาก็มาหน้าร้านนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการอยู่ ซอยโรงพยาบาลเปาโลอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือร้านฝั่งตรงข้ามปากซอย7ทรัพย์บุญชัยนะครับ หน้าร้านเราจะแบบนี้นะครับ เราส่งของเก็บเงินปลายทางนะครับ ทั้งเคอรี่ไปรษณีย์หรือแฟกซ์นะครับ เห็นนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดไม่สนใจมาหน้าร้าน หรือให้ส่งของเก็บเงินปลายทาง เราก็จะนี่นะครับ หน้าร้านเรา แบบนี้นะครับ ร้านเราจะมีส่งไปรษณีย์เคอรี่แฟกซ์พร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ เรามีหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ผมจะรีวิวหน้าร้านนะครับ ติดกันนะครับ ร้านตะวันวินเทจนะครับ ร้านตัดผมนะครับ แล้วก็ร้านไฮโลช่างเชียรนะครับ แนวนี้นะครับ นี่นะครับ มาไม่ยากนะครับ มาไม่ยาก ติดห่างจากโรงพยาบาลเปาโลถนนใหญ่ตัวจังหวัด นิดเดียวนะครับ ก็เข้ามานิดเดียวนะครับ เรามีหน้าร้านนะครับ สะดวกสบายนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ นั่งรถมาถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาถามนะครับ เบอร์โทรร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็ 0993304242 นะครับ ID ไลน์หรือเบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ID ไลน์ก็ BUNCHU1111 นะครับ เสียงดังนิดนึงครับ ติดกับถนนนะครับ ร้านเราติดกับถนนใหญ่นะครับยังไงก็ฝากติดตามร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ